และก็มีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเคยวินิจฉัยไว้แล้วว่าการจะแก้ทั้งฉบับนั้น เป็นเรื่องยาก ถ้าแก้เฉพาะ มาตรานั้นได้ ครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนคนไทยที่รักทุกท่านครับวันนี้หลายคนก็ออกมาแสดงความคิดเห็น ออกมาแสดงออก สิทธิทางการเมืองหลายคนก็บอกว่าจะผิดกฎหมายผิดรัฐธรรมนูญหรือไม่อย่างไรนั้น พี่น้องครับการแสดงออก ทางการเมืองหรือการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองในกรณีที่เราเป็นส่วนหนึ่งของภาคการเมือง เราเป็นประชาชนนะเป็นผู้ที่ใช้อำนาจ ในการเลือกตั้งนะครับตัวแทนเข้าไปทำหน้าที่ ในสภาผู้แทนราษฎรนั้น เราสามารถที่จะแสดงออก ทางการเมืองหรือแสดงความคิดเห็นทางการเมืองได้ อย่ากลัวครับ นะฮะรวมถึงการเรียกร้องให้มีการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายสูงสุดของประเทศ นั่นก็คือรัฐธรรมนูญ ก็สามารถแสดงออกได้นะฮะเรียกร้องได้ พี่น้องประชาชนที่รักครับวันนี้หลายคนก็มีความเห็นต่างทางการเมือง หลายคนก็มีความเห็นต่างในเรื่องของรัฐธรรมนูญ หลายคนก็มีความเห็นต่างเรื่องของผู้นำประเทศ แน่นอนครับวันนี้วิกฤตศรัทธาเรื่องของกฎหมายสูงสุด หรือรัฐธรรมนูญนั้นมีมากเหลือเกิน หลายคนออกมาเรียกร้องว่ารัฐธรรมนูญที่มีการยกร่าง โดยคณะบุคคลกลุ่มหนึ่งและนำไปประชาพิจารณ์ นำไปลงประชามตินะครับ ทำไป เพื่อให้ประชาชนนั้นลงคะแนนเสียงว่าจะเอารัฐธรรมนูญฉบับดังกล่าวหรือไม่ แน่นอนครับประเด็นดังกล่าวนั้นมันมีความเป็นมายาวนานในการเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญ มีการแก้ไขปรับปรุงรัฐธรรมนูญมีการทำรัฐประหารยึดอำนาจถึง13ครั้ง13ครั้งนี้เป็นกรณีที่ มีการยึดอำนาจ โดยคณะ รัฐประหาร ก็ทำให้มีการฉีกรัฐธรรมนูญ ก็หมายความว่ารัฐธรรมนูญที่มีเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศก็ถูกทำลาย ก็ไม่อาจที่จะนำมาใช้ได้ก็ยกร่างขึ้นมาใหม่ 88 ปีมีการเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญถึง 20 ฉบับ พี่น้องครับวันนี้ ก็มีการเรียกร้อง ให้มีการเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญอีกเช่นเดียวกัน นั่นก็คือการปรับปรุงแก้ไขรัฐธรรมนูญที่พี่น้องประชาชน แบ่งออกเป็น2กลุ่ม นะครับ กลุ่มแรก ต้องการเรียกร้องให้มีการปรับปรุงแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นไปตามระบอบการปกครองประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ต้องมีความเป็นกลาง ในการเข้าสู่อำนาจ องค์กรทางการเมือง แน่นอนครับการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั้นมีกลไกสำคัญอยู่3ประการด้วยกัน 1 คือประชาชน 2 พระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นประมุขของประเทศ 3 องค์กรทางการเมือง องค์กรทางการเมืองก็ได้แก่ รัฐสภา สส สว ตรงนี้ครับประชาชนเสียงส่วนหนึ่ง ซึ่งเป็นเสียงส่วนใหญ่เช่นเดียวกันมีความเห็นต่างบอกว่าการเข้าสู่อำนาจ ขององค์กรทางการเมืองนั้นไม่สง่างาม ไม่เป็นกลาง ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง เจ้าของอำนาจอธิปไตยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ส่งมอบให้กับประชาชน ในวันที่พระองค์ท่าน ได้มอบอำนาจได้ยอมรับการเปลี่ยนแปลงการปกครองประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นมุขนั้น ท่านทรงตรัสว่า ข้าพเจ้ามอบอำนาจให้กับประชาชน ซึ่งเป็นราษฎรของคนไทยทั่วประเทศ ไม่ได้มอบอำนาจให้แก่คณะหนึ่งหรือบุคคลหนึ่งบุคคลใดเท่านั้น แน่นอนครับวันนั้น ก็มีการเปลี่ยนแปลง 2475 จนถึงทุกวันนี้ วันนี้ ประชาชนเสียงส่วนใหญ่บอกว่าการที่ ให้คณะคสช.ซึ่งมาจากการยึดอำนาจ มาจากการ ใช้กฎหมายบังคับ รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง และเอาอำนาจของตัวเอง ยกร่างกฎหมาย มาจากกฎอัยการศึกจากคณะปฏิวัติ แล้วเลือกเอาสว250 คน มันเป็นกรณีที่ไม่มีความเป็นกลางทางการเมืองอยากให้สวมาจากการเลือกตั้งของประชาชนโดยแท้ ให้คนที่มีความรู้ความสามารถมาขออาสารับใช้น้องประชาชนเป็นการเข้าสู่กระบวนการ เข้าสู่อำนาจ ประชาธิปไตยโดยแท้ นี่ก็มีการเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงอีกกลุ่มหนึ่ง เป็นกลุ่มอนุรักษ์นิยมที่ออกมาปกป้องรัฐธรรมนูญ ไม่อยากให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ออกมาปกป้องถ้าใครแก้ไขจะไปดำเนินคดีอย่างงุ่นอย่างเงี้ย นี่คือความเห็นต่างทางการเมืองที่เกิดอยู่ในปัจจุบัน ส่วนศรัทธาผู้นำ รัฐบาลนะครับ ศรัทธาผู้นำประเทศ ก็มีความเห็นต่างเช่นเดียวกันกลุ่มแรก คือไม่เอาพลเอกประยุทธ์ บอกว่าพลเอกประยุทธ์นั้น เป็นกรรมการที่มาจากการยึดอำนาจ เพื่อมาสะสางปัญหาทุจริต ของรัฐบาลที่แล้ว แต่สุดท้ายพลเอกประยุทธ์ กลับมาลงเล่นการเมืองเสียเอง จากกรรมการมาเป็นผู้เล่น ทำให้ขาดความสง่างาม มีการวางแผนออกแบบ วางรากฐาน การอยู่ในอำนาจ ไม่ใช่อำนาจเจริญนะครับ วางแผนที่อยู่ในอำนาจสืบทอดอำนาจต่อไป โดยการออก กฎหมายต่างๆประชาชนก็เห็นว่าไม่มีความสง่างามที่จะเป็นผู้นำประเทศต่อไป โดยให้เหตุผลว่าประเทศไทยไม่ไร้ซึ่งคนดีมีฝีมือ ก็อยากให้ประยุทธ์ลาออกไป และอีกฝากฝั่งหนึ่ง ก็ต้องการให้ประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ต่อ บอกว่ามาจากการเลือกตั้ง และก็สามารถบริหารราชการแผ่นดินนั้น ไปด้วยดี ก็ออกมา แสดงความคิดเห็น เกิด ความคิดเห็นที่แตกต่างกันสองฝ่าย บอกว่าวันนี้ประชาชนมีสองส่วน มีสองฝ่ายเท่านั้นหนึ่งเอาประยุทธ์ กับไม่เอาประยุทธ์ ไปนั่งที่ไหนร้านค้าไหนนะจะแบ่งกลุ่มชัดเจน ฝ่ายที่เอาประยุทธ์ก็จะพูดซุกยอปอปั้นประยุทธ์ ฝ่ายที่ไม่เอาประยุทธ์ก็จะบอกว่าประยุทธ์เนี่ยออกไป ไม่สมควรอยู่ในตำแหน่งต่อไปไม่สง่างาม นี่คือความบาดหมาง ทางความรู้สึก ของประชาชนในคนไทยทั้งประเทศ พี่น้องครับ รัฐธรรมนูญนะครับ รัฐธรรมนูญมีการแก้ไขมาถึง20ฉบับ จะแก้ไขอีกฉบับหนึ่งเป็นไรไหมไม่เป็นไรครับแก้ไขได้ วันนี้สิทธิเสรีภาพ สิทธิและหน้าที่ของพี่น้องประชาชนสามารถออกมาแสดงความคิดเห็น วิพากษ์วิจารณ์การเมืองได้ครับ เพราะประชาชนคือเจ้าของอำนาจที่แท้จริง ลุงตู่มาจากอะไรครับ อำนาจประชาชน มีการเลือกตั้งสสสสไปเลือกนายกรัฐมนตรี วันนี้ ถ้าหากประชาชน จะไม่เอาลุงตู่ ยกเลิกให้ลุงตู่เป็นผู้นำได้ไหมได้ ดังนั้นการออกไปแสดงความคิดเห็นออกไปเรียกร้อง ออกไปแสดงเสรีภาพ ทางความคิด ผ่าน การชุมนุมได้ไหมได้ เมื่อการชุมนุมนั้นนะครับเป็นการชุมนุมโดยสงบและปลอดจากอาวุธก็เป็นกรณีได้รับการรับรองคุ้มครองสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญ สามารถทำได้ รัฐธรรมนูญ 2560 รับรองไว้ชัดเจน วันนี้หลายคนถามผมว่าทำไมบุญถาวรต้องไปอยู่กับสสเต้ ผมกับสสเต้มงคลกิจมีอุดมการณ์ทางการเมืองที่ตรงกัน เมื่อรัฐบาล ไม่ให้ความสำคัญ กับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ผมบอกพี่น้องประชาชนเลยว่าถ้าไปศึกษาดีๆแล้ว เป็นรัฐธรรมนูญที่ออกแบบมาให้มีการแก้ไข เฉพาะตัว ยาก คือง่ายแก้ไขยาก เพราะว่าต้องใช้เสียงสว1 ใน 3ของ250คนในการเห็นชอบ ผ่านร่าง แก้ไขรัฐธรรมนูญ และก็มีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเคยวินิจฉัยไว้แล้วว่าการจะแก้ทั้งฉบับนั้น เป็นเรื่องยาก ถ้าแก้เฉพาะ มาตรานั้นได้ ดังนั้นทำให้ประชาชนนี้เกิดความไม่เข้าใจ ว่ารัฐธรรมนูญนั้น สามารถแก้ไขได้ไหมแก้ไขได้ ไปดูมาตรา255 256บอกชัดเจน แต่การแก้ไขมันมีเงื่อนไข ชัดเจนอยู่ที่ต้องใช้เสียงสว สวมาจากการคัดเลือก ไม่ให้เลือกตั้งนะครับ ผมเป็นบุคคลหนึ่ง ที่ยอมไปอยู่ในระบบ เพื่อเข้าไปศึกษาไปดู ไปลงสมัครรับเลือกนะฮะ รับเลือกไม่ให้เลือกตั้งนะฮะรับเลือกเป็นสว ผ่านจังอำเภอผ่านจังหวัดผ่านระดับประเทศ ผมติด1 ใน 200ที่คสช.จะคัดเลือกเอา50 คน ผมไปศึกษาหมด จนเข้าใจถ่องแท้ว่ารัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนั้นมีจุดด้อยอย่างมาก จุดด้อยที่ ยังมีประเด็นที่ต้องให้ประชาชนนั้น สามารถที่จะเข้าถึง ได้โดยง่ายยาก สิ่งเดียวที่นั้นจะทำให้ประชาชนนั้นอยู่ดีกินดีหรือมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น พี่น้องประชาชนครับเราต้องออกมาเรียกร้อง ออกมาเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงกฎหมายสูงสุดของประเทศ นั่นคือการเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญสามารถเปลี่ยนแปลงได้ มิใช่การล้มล้างรัฐธรรมนูญ เพราะอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยตามมาตรา 3พี่น้องครับ คนไทยทุกคนรักสถาบันพระมหากษัตริย์ชัดเจนอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าพวกโหรเจ้าเนี่ย ซึ่งอยู่ในตำแหน่งมียศถาบรรดาศักดิ์เนี่ยพยายามที่จะยัดเยียด ให้ประชาชนที่มีความเห็นต่าง บอกว่าเป็นประชาชนที่ไม่รักพระเจ้าอยู่หัวไม่จริงครับ ประชาชนคนไทยรักพระเจ้าอยู่หัว และก็จงรักภักดีต่อพระเจ้าอยู่หัว มีเพียงไม่กี่คนคนส่วนน้อยไม่ถึงเปอร์เซ็นต์ของคนไทย70 ล้านคนที่ออกมาแสดงความคิดเห็นเห็นต่างกับ คนไทยส่วนใหญ่ กษัตริย์สถาบันก็ปรับตัว ในยุคสมัยใหม่ของคนรุ่นใหม่ที่จะทำให้คนรุ่นใหม่เข้าถึงกษัตริย์ได้โดยง่าย พี่น้องสังเกตไหมครับ ในการเสด็จ เยือนราษฎร แต่ละครั้ง พระมหากษัตริย์ ราชวงศ์นะครับจะให้ประชาชนเข้าถึงได้โดยง่ายถ่ายธงถ่ายรูปจับมงจับมือโดยง่าย และทรัพย์สินส่วนไหนที่เป็นส่วนของมหากษัตริย์ พระองค์ท่านก็พยายามที่จะ บริจาคคืนให้กับประชาชน ให้กับประเทศชาติ ทรัพย์สินของมหากษัตริย์นั้นเป็นทรัพย์สินของกงสีของตระกูลของราชวงศ์ นะพระองค์ท่านมีสิทธิ์ แต่ด้วยคณะราษฎรเนี่ยครับพวกโหรเจ้าเนี่ย ไปยึดมา และก็มาครอบครองครอบงำ การที่ออกกฎหมายให้พระองค์ท่านเนี่ยมีการบริหารจัดการทรัพย์สินส่วนนี้ได้มันก็ง่าย นะทรัพย์สินต่างๆที่เป็นที่ของกษัตริย์ที่ราชภัฏเช่ามหาลัยเช่าท่านก็บริจาคให้เลย ให้เป็นของหลวงเป็นของประเทศชาติเลยนี่เห็นไหมครับ ทุกอย่างกษัตริย์นั้นพยายามปรับตัวอยู่กับ ยุคสมัยใหม่ สิ่งสำคัญพระองค์ท่านก็อยากแก้รัฐธรรมนูญ ก็อยากให้ประชาชนเข้าถึงประชาธิปไตย ที่พระองค์ท่านเป็นประมุข พระองค์ท่านเนี่ย ใช้อำนาจผ่านอะไรครับ รัฐสภา คณะรัฐมนตรีและศาล โดยความเห็นชอบของใครครับราษฎรเลือกตัวแทนเข้าไป วันนี้พี่น้องต้องออกมาเลยครับ ออกมาเรียกร้องให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ผมคนหนึ่งเป็นนักกฎหมายเป็นทนายความ ที่มายืนข้างประชาชน อยากให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เป็นฉบับของประชาชนจริงๆอย่ากลัวครับพี่น้องประชาชนครับ อย่ากลัวการแสดงความคิดเห็นถ้าเราไม่เป็นด่าทอต่อว่านักการเมืองในกรณีผิดกฎหมายอาญาทำได้ อย่างผมมาแสดงความเห็นให้มีการแก้ไข ให้สวมาจากการเลือกตั้ง ของประชาชน หลายคนว่าบุญถาวรเข้าไปอยู่ในกระบวนการการรับเลือกให้ได้เป็นสว ผมก็ต้องยอมรับในขณะนั้นเพื่อเข้าไปศึกษาว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ดีไม่ดี ผมไม่ได้ใช้เงินนะครับ นะการไปสมัครรับเลือกตั้งนั้นผมใช้เงินไม่กี่บาท แม้ว่าจะไม่รับเลือกเป็นสวถึงวันนี้ผมได้รับเลือกเป็นสวนะครับผมก็จะลาออก ไม่เอาครับ เพราะอะไรครับมันทำให้เกิดความไม่สง่างาม พี่น้องครับ วันนี้หลายคนออกมาด่าสสเต้ด่าน้องชายผม ผมเป็นประธานที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายพรรคไทยศรีวิไลย์ วันนี้ผมบอกเลยว่าการที่พรรคไทยศรีวิไลย์ถอนตัวจากรัฐบาลนั้น เพื่อมายืนข้างประชาชน เพื่อให้ประชาชนเข้าถึง จะบอกเลยว่า 60,000 กว่าคะแนนนี้มีความหมายไหมครับมีความหมายอย่างมากสสเขตนะครับ ได้แค่ 30,000 ก็ได้เป็นสส แต่การที่สสเต้คนไทยทั้งประเทศนะครับเขตเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อเลือกเต้เนี่ยได้มา 60,000 แต้มเนี่ย ก็ถือว่าเยอะ กฎหมายให้เป็นก็ต้องเป็น จะพรรคเล็กพรรคใหญ่ มันอยู่ที่การกระทำของสสครับ ผมท้าเลยว่าสสในสภาที่เหลืออยู่ทุกวันนี้888 คนเนี่ย อะไรยังไง ลองดูสิครับว่าสสเต้ถึงจะมีพฤติกรรม อาจจะตรงไปตรงมาแต่มีความจริงใจกับประชาชนมากกว่าสสหลายๆคน นะ เดี๋ยววันจันทร์นะครับ ศิระเจนจาคะก็เจอผมผมฟ้อง ผมเป็นประธานที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายพรรคไทยศรีวิไลย์มาจับมาด่าทอต่อว่าดูหมิ่นน้องชายผมผมฟ้องครับเจอกันที่ศาลอาญาครับคดีนี้จะไม่มีการยอมความครับ บอกเลยว่าเราจะดำเนินคดีถึงที่สุด การที่ดูหมิ่น ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เนี่ย เรายอมไม่ได้ พี่น้องครับวันนี้ผมออกมาพูดมาคุยอยากให้พี่น้องประชาชนเข้าใจสิทธิของตัวเอง เราพรรคไทยศรีวิไลย์ผมในนามประธานที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายพรรคไทยศรีวิไลย์ก็เต็มที่ ในการที่จะให้น้องประชาชนนั้นเข้าถึงสิทธิ์ เข้าถึงความเป็นไปของประชาธิปไตย พี่น้องต้องกล้าออกมาลุกครับ ลุกขึ้นมาสู้ ให้มีการเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญ วันนี้ถ้าพี่น้องไม่ลุกขึ้นสู้อนาคตจะมืดมนเรื่องของความเหลื่อมล้ำ ในการทำมาหากินหลายๆอย่างพี่น้องเห็นครับทุกวันนี้ ถามผมว่าวันนี้บุญถาวรยังเอาประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกไหมผมไม่เอาแล้ว เพราะว่าขาดความสง่างามหลายๆเรื่องที่ผมอยู่ในรัฐบาล หลายๆเรื่องที่ผมเห็น มีหลายๆเรื่อง นะผมถามว่า TG 200ใครสั่งซื้อ หลายๆเรื่องผมไม่อยากพูดไปตามดูครับ TG 200เนี่ย ซื้อมาจากต่างประเทศเนี่ย คนที่เอามาขายติดคุกติดตารางไปแล้ว แต่คนที่อนุมัติให้ซื้อเนี่ยยังลอยหน้าลอยตาลอยชายอยู่เลย นี่คือความเฮงซวย ของระบบกฎหมายไทย วันนี้รัฐบาลบอกว่าจริงใจในการบังคับใช้กฎหมาย โทษนะครับ ปล่อยให้มีการขายลอตเตอรี่เกินราคาทุกปั๊มน้ำมันทุกแห่งหนตำบล รัฐบาลทำไม่ได้ แต่วันนี้ถ้าหากเราได้เข้าไป ในอำนาจ พรรคไทยศรีวิไลและตัวผมเองนี่สามารถแก้ไขปัญหาได้เลย ถ้าตราบใดยังมีการขายลอตเตอรี่เกินราคาถ้าผมเป็นนายกรัฐมนตรีนะผมจะสั่งเลย ให้ยุติการออก ลอตเตอรี่ในงวดนั้นๆจนกว่าจะมีการปรับปรุงแก้ไขให้มีการขายไม่ให้เกินกำหนดเกินราคา80 บาท สิ่งแค่นี้เล็กๆยังทำไม่ได้เพราะไม่ทำคืออะไรครับอำนาจและผลประโยชน์ทางการเมืองและผลประโยชน์ในกองสลาก มหาศาล พี่น้องครับวันนี้ออกมาพูดก็อยากให้พี่น้องนั้นลุกขึ้นมาสู้ เราพรรคไทยศรีวิไลและผมในฐานะทนายความของสสเต้ พร้อมที่เดินเคียงข้างพี่น้องประชาชน พี่น้องต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง กล้าที่จะอยู่อย่าง ทรนงเราเป็นประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจ อำนาจที่พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 7และสถาบันพระกษัตริย์มอบให้เรา เราต้องคัดสรรเลือกคนที่มีความรู้ความสามารถเป็นคนดีเข้าไปสู่องค์กรทางการเมือง ผมเป็นนักการเมืองที่มีอุดมการณ์ ตรงไปตรงมาพี่น้องครับวันนี้ก็มาพูด ให้กำลังใจทุกคนที่ออกมาแสดงความคิดเห็นออกมาเรียกร้องให้มีการปรับปรุงแก้ไขรัฐธรรมนูญสามารถทำได้ และเป็นสิทธิโดยชอบที่รับรองโดยรัฐธรรมนูญ เราแสดงความคิดเห็นออกไปชุมนุมโดยสงบ ปลอดจากอาวุธสามารถทำได้ พี่น้องครับคนเราหากคิดทำความดีไม่ว่าเราอยู่ในตำแหน่งอะไรยศถาบรรดาศักดิ์อะไรก็ตามหากเราคิดดีพูดดีทำดีก็ถือว่าเราเป็นคนดีของชาติบ้านเมืองแล้ว พี่น้องครับ คนเราหากคิดทำความดีอย่าจนความคิดอย่าจนความคิดหากคิดทำดีคิดทำดีไม่มีจนวันนี้ผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณีโชติสวัสดีครับ